สวัสดีครับมาดู บ้านราคา เก้าแสนนะครับเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ จะมารีวิวบ้านราคา เก้าแสนนะครับ เมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ ทำไว้สองหลังนะครับหลังละ เก้าแสนนะครับ ตอนนี้คนเช่าอยู่นะครับ หลังนี้ก็จะให้คนเช่าเมื่อตอนเรากลับนิวซีแลนด์นะครับมาดูกัน เดี๋ยวดูชั้นล่างก่อนนะครับ บันไดนะครับก็ขึ้นสองทางนะครับ ดูด้านข้างก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะดูชั้นล่างก่อนนะครับมีสองชั้นนะครับ ราคา เก้าแสนนะครับ นี่นะครับ สร้างไว้เมื่อเมื่อโอ้แปดปีไม่ใช่ห้าปีนะครับเมื่อแปดปีที่แล้วแปดเก้าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวดู นี่มาดูชั้นล่างนะครับ อันนี้ห้องครัวนะครับ อันนี้ห้องครัวนะครับนี่ก็ รกหน่อยเพราะกำลังทำ ของเล่นอยู่ ทำของเล่นอยู่ นี่ก็เป็นครัวนะครับมีอ่างมี ตู้ นะครับ นี่ก็ประตูนะครับออกด้านหลังนะครับ เนี่ยออกมาด้านหลังด้านสวนนะครับ นี่ก็ กำลังทำซาลาเปาเล่นอยู่ครับ อันนี้ก็ห้องซักผ้านะครับ อันนี้ก็ห้องซักผ้านะครับ อันนี้ห้องซักผ้าอันนี้ก็ห้องน้ำนะครับชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องครัวอยู่ด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวขึ้นดูชั้นบนนะครับ นี่ก็บันไดขึ้นได้สองทางนะครับ ด้าน นี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นดูชั้นบนนะครับ ทำไว้สองหลังนะครับ หลังนั้นคือบ้านพี่กายนะครับ หลังนี้ของเวนดี้นะครับก็จะมี ที่นั่งนะครับ หน้าบ้านนะครับ หน้าประตูก็จะเป็นกระจกนี้นะครับประตูเลื่อนกระจกนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่นะครับ นี่ก็รกหน่อยนะครับเพราะว่า มาจากนิวซีแลนด์ก็จะมาพักที่นี่ก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องโถงนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนนะครับสองห้องนอนนะครับข้างบน อันนี้ก็เอาไว้ให้ลูกค้าเช่านะไอ้คนลูกค้ามาเช่านะครับ เนี่ยก็ห้องก็ติดแอร์นะครับเรียบร้อย ห้องก็จะสามคูณสามเมตรนะครับ สองห้องนอนนะครับ นี่นะครับ ก็ติดแอร์นะครับเดี๋ยวมาดูห้องน้ำนะครับ นี่นะครับนี่คือห้องน้ำนะครับชั้นบนนะครับ ห้องน้ำชั้นบนนะครับ นะครับ บ้านราคา เก้าแสนนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนอนนะครับ เดี๋ยวดูอีกห้องนึงนะครับห้องนอน ห้องนอนก็มีสองห้อง อันนี้ห้องนอนห้องที่ห้อง ที่สองนะครับ ก็มาพักชั่วคราวนะครับก่อนที่จะกลับนิวซีแลนด์นะครับ อันนี้คือห้องนอนนะครับดูกระเป๋าดิ วันที่สิบสองนี้ก็จะเก็บเสื้อผ้าแล้วนะครับเข้ากรุงเทพ เตรียมตัวจะกลับนิวซีแลนด์นะครับ ก็มาพักชั่วคราวนะครับ หลังจากกลับนิวซีแลนด์แล้วก็ จะมีคนมาเช่านะครับ เดี๋ยวนะครับบ้าน หลังราคา เก้าแสนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็สองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องครัวอยู่ด้านล่างนะครับ บ้าน ราคาเก้าแสนเมื่อห้าปีเมื่อแปดปี แปดเก้าปีที่แล้วนะครับ
จะไปติ้งไอ้ต่อ
นะครับ ทำไว้สองหลังนะครับสีเขียวๆนะครับกับสีส้มๆนะครับ
ยังติ้งดีเงี้ยวเงี้ยว
ทำไว้แค่สองหลังนะครับตอนแรกว่าจะทำ สักห้าหลังนะครับพอดี กะว่าจะไม่ได้กลับมาอยู่นิวซีแลนด์ก็เลยทำแค่สองหลังนะครับ อันนี้ คนกัมพูชานะครับ เช่านะครับ กัมพูชา มาเช่าอยู่นะครับ อันนี้ก็รอนะครับ รอกลับนิวซีแลนด์ก็จะให้คนมาเช่านะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ บ้านของแวนดี้กับบ้านของพี่กายนะครับ สองหลัง นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสวนแบบนี้นะครับ ที่ก็ยังจะว่างอยู่นะครับ อันนี้ที่ของพ่อตานะครับ นี่นะครับ ตอนแรกว่าจะทำตรงนี้อีกนะครับ แต่ นี่นะครับ